สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งในคลอสอกับคลอสอก Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov อะอะอะถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยทำไมเวลามันแปลกๆนะ คลิปเทศกาลนะของมีกิมมิกหน่อยนะฮะวันนี้พี่มาอย่างเร็วนะในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภานั่นเองฮะคอนเทนต์นี้เนี่ยพี่ได้ยูเรกามาเพราะว่า Garena Official เนี่ยได้ปล่อยคอนเทนต์น่ารักน่ารักที่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์มานะนั่นก็คือ rov สิบสี่ กุมภาสมรภูมิแห่งความรักเปิดดวงความรัก สิบสอง ราศีผ่านฮีโร่ สิบสอง ตัวนั่นเองนะฮะซึ่งพี่คิดว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเป็นอะไรเบาๆที่แบบ Official อุตส่าห์ปล่อยมานะพี่ก็อยากแบบเก็บเป็น memory ไว้นะครับและอีกอย่างเนี่ยเราจะได้เล่นสนุกกันด้วยนะว่าเราเนี่ยอยู่ราศีไหนเกี่ยวกับฮีโร่ตัวไหนและความรักในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นยังไงใครนกไม่นกไปดูกันเลยนะครับเริ่มจากราศีแรกราศีมังกรเป็นราศีของผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับซึ่งฮีโร่ประจำราศีนี้ก็คือพี่แกร็กนั่นเองนะฮะคำทำนายได้กล่าวว่าแม้คนที่คุณรักจะอยู่ไกลแค่ไหนคุณก็พร้อมที่จะกด skill สองเพื่อให้คนคนนั้นกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณโอ้โหสุดจัดจริงๆนะถึงแม้ว่าพี่แกร็กจะโหดนะแต่ราศีนี้ไม่นกในความรักในปีนี้นะฮะรักพี่แกร็กสุดๆซึ่งแกร็กเนี่ยในเกมถ้าดึงได้เนี่ย stack ก็เพิ่มด้วยนะเออใครราศีมังกรปีนี้ก็ยินดีด้วยจ้าต่อมาราศีที่สองนะครับราศีกุมสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมในช่วงนี้นั่นเองนะฮะฮีโร่ประจำราศีนี้ก็คืออิลสุนั่นเองครับคุณมีสายตาเฉียบคมรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวทุกอย่างของคนรักแต่ระวังจะสร้างความอึดอัดให้กับคนรักของคุณนะโดยท่าส่องสกบอันกว้างไกลของเขานั่นเองเนี่ยราศีนี้จะตีความว่าถ้าหากมีแฟนเนี่ยก็ผ่อนบ้างไม่ต้องแบบจับผิดไม่ต้องดูโทรศัพท์แฟนขนาดนั้นเดี๋ยวแฟนอึดอัดนะฮะกล่าวโดยสรุปนะราศีนี้ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องปรับตัวแต่หากไม่มีแฟนก็ช่วยไม่ได้เด้อต่อมาราศีที่สามนะราศีมีนสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนฮีโร่ประจำราศีก็คือน้องซิลสุดน่ารักเนี่ยฮะกล่าวว่าคุณรักเดียวใจเดียวปานจะกลืนกินและพร้อมจะปกป้องคนที่คุณรักเสมอถ้าไม่ตายก่อนอะนะฮีโร่ support ตัวน่ารักแบบนี้นะเหมือนที่น้องซิปเนี่ยรักลูกพี่มีหน้านะรักเดียวใจเดียวไม่แคร์คนอื่นเลยนะฮะบอกเลยว่าถ้าใครอยู่ราศีนี้เนี่ยใครได้เป็นแฟนโชคดีไม่เจ้าชู้แถมยังแบบ loyalty ยังปกป้องเราได้ด้วยเออไปหาดูกันนะฮะต่อมานะครับราศีเมษสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับฮีโร่ประจำราศีก็คือซินเนสเทรีย สาวน้อยเลือดปีศาจนะครับคำทำนายได้กล่าวว่าคุณเนี่ยนิสัยเหมือนซินเนสเทรียมากจึงไม่สมหวังในความรักเพราะวันๆเนี่ยเอาแต่นอนอยู่บ้านไงแล้วจะไปเจอเนื้อคู่ที่ไหนล่ะเอ็นดูน่าสงสารเด็กๆเดี๋ยวนี้ไลน์มีแอปมีอะไรมากมายนะ Facebook Dating ก็มีเนี่ยหรือว่าเราต้องแบบ present ตัวเองให้มากขึ้นนะสำหรับคนที่อยู่ราศีเมษนะอย่าเนิร์ดเด้อไม่งั้นก็ไม่มีแฟนจ้าเพราะไม่มีใครรู้จักคุณ นอนก็เป็นสิ่งดีนะแต่ว่าถ้ามีแฟนก็น่าจะดีในบางคนนะฮะอย่าไปทำตามซีเนสเซียว่าเธอเนี่ยมีเด็กซ่าเป็นแฟนอยู่แล้วไงถ้าใครยังโสดเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองนะราศีเมษนะฮะราศีต่อมานะราศีพฤษภสำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนฮีโร่ประจำราศีคือบาวดอมดูน่ากลัวนิดนึงนะแบบมีความบึกบึนนะฮะคำทำนายบอกว่าคุณจะจมปลักอยู่กับความรักเดิมๆไม่สามารถหลุดออกมาจากอันติของบาวดัมได้จึงทำให้คุณเป็นคนไม่เปิดใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตโอ้โหจมปลักอยู่กับรักครั้งเก่ากับอันติที่ขังเราไว้ใต้ดินโอ้โหใครอยู่ราศีนี้ต้องเปลี่ยนตัวเองนะฮะรักครั้งเก่าทิ้งไปหาใหม่เด้อแต่จริงมันจะมีคนแบบนี้นะก็คือแบบฝังใจกับเรื่องเดิมๆดังนั้นอันนี้นะพี่แนะนำว่าถ้าใครที่เป็นแบบนี้อยู่ราศีพฤษภ move on จ้ะจะได้มีรักครั้งใหม่ที่หวานชื่นสักทีนะฮะราศีถัดมาคือราศีเมถุนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงสิบห้ากรกฎาคมฮีโร่ประจำราศีก็คืออิชาสุดน่ารักคำทำนายได้กล่าวว่าคุณเนี่ยมีเฟอร์บอลเป็นเพื่อนสนิทไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่เขาก็คงคิดกับคุณแค่พี่น้องแหละเฮ้ยน่ารักทำไมเศร้าเมถุนคนอื่นแบบมีเปลี่ยนนิสัยอาจจะมีแฟนหรือมีแฟนอยู่แล้วได้แต่ว่าเมถุนคือเพื่อนสนิท นี่ตอนนี้ใครอยู่ราศีเมถุนนะดูดีๆนะว่าใช่หรือเปล่าต้องสู้ต่อไปนะทุกคนชาตินี้ต้องมีแฟนแหละราศีต่อมานะราศีกรกฎสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมฮีโร่ประจำราศีคือคิวเลนผู้ที่อยู่ในราศีนี้นะจะบอกว่าคุณเนี่ยมีหน้าตาเป็นอาวุธแถมคารมดีอีกด้วยปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะได้สละโสดแล้วโอ้โหคือดูราศีเมถุนจากครั้งที่แล้วกับอันนี้หน้ามือหลังมือเลยอ่ะคืออันนั้นนกแบบสุดๆอันนี้สละโสดแบบสุดๆเพราะหน้าตาดีคารมดีนะฮะใครอยู่ราศีกรกฎเนี่ยมีแฟนมารายงานตัวให้พี่ด้วยเด้อปีทองต้องรีบคว้าไว้นะครับเท่าที่อ่านมาก่อนหน้าอันนี้คือเป๊ะสุดนะหน้าตาดีคารมดีมีแฟนเด้อแต่ที่เป๊ะสุดคือถ้าโอนไวคือเป๊ะสุดบอกเลยนะจุดนี้ราศีถัดมาคือราศีสิงห์สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนนะครับฮีโร่ประจำราศีนี้ก็คืออารัมคุณแม่สิงโตของเรานั่นเองครับคำทำนายได้บอกว่าความรักของคุณก็เหมือนเสือสามตัวที่เดินรายล้อมอารัมระวังจะตกเป็นมือที่สามของใครบางคนแล้วกันเอ้ยอันนี้ไม่ดีนะจ๊ะตกเป็นมือที่สามเนี่ยราศีสิงห์ดูรอบตัวเลยตอนนี้เนี่ยว่าเราแบบเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่าเป็นน้อยใครหรือเปล่า move on ออกมาไม่เอานะหาของเรานะโอ้โหทำนายมายิ่งกว่า Club Friday อีกมีทั้งแบบดีมากกลางๆไม่ดีเป็นน้อยอะไรเป็นเพื่อนโหเอนโดสู้ๆนะราศีสิงห์ทุกคนราศีต่อมาคือราศีกันนะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคมฮีโร่ประจำราศีคือลอเรียลโอ้โหไฮโซแล้วเห็นฮีโร่ประจำราศีก็มีความไฮโซแล้วบอกว่าคุณเนี่ยเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนแต่ด้วยบุคลิกภายนอกที่ดูเข้าถึงยากจึงทำให้ไม่มีใครกล้ามาจีบคุณโอ้ย โอ้โหความสวยเป็นพิษอันนี้เป๊ะมากนะเหมือนจัดอันดับที่พี่เคยจัดลอเรียลอิลูเมียพวกนี้ที่บอกว่าเธอไม่ค่อยมีแฟนเพราะเธอเนี่ยสูงส่งเกินไปนะฮะถ้าใครอยู่ราศีกันย์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบสวยนะดูดีนะแต่ทำไมไม่มีแฟนสักทีอาจจะเข้าถึงยากนะต้องแบบเปลี่ยนตัวเองใหม่ให้ดูน่ารักเข้าถึงง่ายนะจ๊ะจะได้มีแฟนนะครับจริงบางทีเขาบอกว่าคนที่สวยมากอ่ะไม่มีใครกล้าจีบนะอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับลอเรียลนะฮะของดีมีน้อยจีบได้ไออดเด้อต่อมานะครับราศีตุลสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนฮีโร่ประจำราศีคือโอเมน <laughs> ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะจากที่พี่รู้เนี่ยโอเมนเป็นคนที่เฮ้ยไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้นะเพราะฆ่าหมดนะฮะคำทำนายได้บอกว่าเนื้อคู่ของคุณจะมีชื่อเล่นว่าล็อกเพราะโอเมนชอบล็อกแต่ถ้าคุณไม่มีคนรู้จักชื่อล็อกก็แปลว่าคุณจะโสดไปตลอดชีวิตไงล่ะโอ้อันนี้ก็ไม่ดีเด็กๆในโลกนี้ใครจะชื่อล็อกกันนักหนาหรอถ้าชื่อน้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันเนี่ยเออน่าจะง่ายกว่าชื่อล็อกนะราศีตุลก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่แอบนกนะเพราะหนึ่งมีโอเมนนะแล้วก็ต้องหาแฟนชื่อล็อกอีกหรือว่าใครอยากเป็นแฟนใครไปเปลี่ยนชื่อล็อกป่ะอ่าถ้ารู้ว่าแบบคนที่เราชอบเนี่ยราศีตุลใช่ไหมไปบอกเลยว่าเราเปลี่ยนชื่อเล่นแล้วเราเปลี่ยนเป็นชื่อล็อกอ่าก็จะได้แบบมีคู่นะจ๊ะ อันนี้ทำเอาฮาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน่ารักเราดูคอนเทนต์ที่เขาทำมาราศีต่อมาคือราศีพิจิกนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคมเนี่ยครับฮีโร่ประจำราศีคือคริสซิกบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนล่องหนอยู่นอกสายตาของคนที่แอบชอบเฮ้ยอ่านแค่นี้ก็ไม่ดีแล้วนะครับถึงแม้ว่าคริสซิกจะมี skill ล่องหนเพียงไม่กี่วินาทีแต่คุณมี skill ขั้นเทพกว่านั้นก็คือล่องหนแบบตลอดไปเอื้อ ไม่เอา ทำไมเศร้าอะราศีพิจิกเราว่าเป็นเพื่อนแย่แล้วมีแฟนชื่อล็อกว่าแย่แล้วอันนี้ล่องหนตลอดไปไม่ไหวเฮ้ยทำไมยิ่งอ่านทำไมความเจ็บมันยิ่งเจ็บเรื่อยๆเนี่ยราศีหลังๆเนี่ยฮัลโหลใครอยู่ราศีพิจิกเนี่ยสร้างตัวตนให้แบบคนอื่นเห็นนะว่าคุณมีตัวตนนะถ้าไม่อยากล่องหนตลอดไปนะฮะสู้ๆและราศีสุดท้ายนะราศีธนูเนี่ยฮะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคมฮีโร่ประจำราศีคือพี่ยอนมีความหล่อเท่แล้วก็อยู่มานานนะฮะคำทำนายของราศีนี้ได้บอกว่าฮีโร่สุดฮิตที่มาพร้อมกับธนูคู่ใจแค่ไปพูดกับคนที่คุณแอบชอบว่า Feel the sun คนคนนั้นก็จะหลงเสน่ห์ของคุณอย่างแน่นอนโอ้โหเฮ้ยเป็นกิมมิคจีบสาวได้นะเฟ้ยใครอยู่ราศีธนูเนี่ยลองไปกระซิบว่า Feel the sun ดูนะคนคนนั้นเนี่ยหลงเสน่ห์คุณแน่นอนเออเขาจะได้รู้ไงว่าเราเนี่ยแอบชอบเขาอยู่สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับด้านได้อายอดนะบอกเลยมันเป็นทั่วไปนะถ้าเราชอบแล้วเราไม่บอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้เด้อไม่ใช่ละครช่องสามเด้อที่คิดในใจแล้วคนอื่นเขารู้ดังนั้นชอบใครบอกไปเลยแต่ว่าบอกเราต้องอย่าทำให้คนนั้นอึดอัดใจด้วยนะโอ้โหเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับสิบสองราศีนะครับสิบสองฮีโร่มีทั้งสมหวังผิดหวังมีหวังไร้หวังใดๆมากมายนะสุขสุขเจ็บเจ็บกันไปตามสไตล์ความรักเนี่ยพี่ก็ทำเนื้อเรื่องเบาๆแบบนี้ให้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์นะอันนี้เนี่ยจะเป็นความรักของหนุ่มสาวใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะความรักอ่ะมันมีหลายรูปแบบน้องๆถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยจะไม่สมหวังในความรักแบบนี้แต่ความรักแบบอื่นเราก็ยังมีอยู่นะเช่นความรักของพ่อแม่ครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงครูบาอาจารย์คนรอบข้างอย่างเงี้ยก็เป็นความรักหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้เด้อความรักหนุ่มสาวมีก็ดีไม่มีเราก็อยู่ได้นะโฟกัสได้แต่อย่าโฟกัสเยอะไป แล้วก็อันนี้พี่ฝากไว้ในคลิปสุดท้ายนะ แฟนอะมีได้น้องๆ แต่ขอให้มีแฟนที่เป็นคนดี ถ้ามีแฟนไม่ดีเนี่ยอยู่คนเดียวดีกว่าเชื่อพี่ เป็นไงล่ะสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะเบาจริงฮาจริงนะฮะราศีไหนสมหวังราศีไหนนกอะไรก็มาแชร์กันได้ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามพี่ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตาม ขอตัวไปเล่นเกมก่อน สวัสดีครับ